เรื่องตายแล้วฟื้นคืนชีพกลับมา ปรากฏเป็นข่าวให้เห็นเนืองๆตามสื่อของบ้านเรา คนที่ตายไปแล้วฟื้นกลับมา มักจะเล่าในทิศทางเดียวกันว่า ไปพบญาติพี่น้องเพื่อน คนรู้จักที่เสียชีวิตไปแล้วหลายคน พบกับอาหารต่างๆที่เคยได้ใส่บาตรทำบุญ และบางคนเมื่อฟื้นกลับมา ยังสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เป็นที่อัศจรรย์ ส่วนใหญ่คนที่ตายแล้วฟื้นกลับมาจะบอกว่าที่ได้กลับมานั้นเกิดจากความผิดพลาดของยมบาล เพราะว่าบางคนชื่อนามสกุลเหมือนกันทุกอย่าง แต่เกิดคนละวันเดือนปี ก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ มาจากสาเหตุนี้เป็นส่วนใหญ่ แต่เรื่องที่ตายแล้วฟื้นที่จะนำมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดจากบุญญาภินิหารของพระรูปหนึ่ง ที่สามารถเรียกวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วให้กลับเข้าร่าง และฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ พระรูปนั้นมีชื่อว่า หลวงปู่ลีตาณังกโร วัดหัวตลุกวนาราม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่ลีตาณังกโร ท่านเป็นพระมหาเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้เคยฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาธรรมะกับพระป่าสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอยู่หลายรูป เช่น หลวงพ่อทองสุขสิริจันโท วัดป่าบ้านหนองโน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่สิม พุทธาจาโร หลวงปู่แว่นธนปาโลเป็นต้น เรื่องตามคนตายให้กลับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อช่วงต้นปีมีผู้หญิงคนหนึ่งได้มาอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหัวตลุกจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมาเป็นครั้งแรก และคอยช่วยจัดเตรียมงานมุทิตาขององค์หลวงปู่ลี โดยขณะนั้น แม่ของผู้หญิงท่านนี้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์ ซึ่งพอใกล้วันมุทิตา ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลได้โทรมาบอกลูกสาวว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้ว ทางฝ่ายลูกสาวนั้นเสียใจมาก จะเดินทางกลับ ก็ไกลจากนครสวรรค์ อีกทั้ง ใกล้จะถึงวันมุทิตาขององค์หลวงปู่ลี ผู้หญิงคนนี้จึงเข้าไปกราบเรียนหลวงปู่ลี โดยเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของแม่ให้หลวงปู่ลี ซึ่งแม่ของผู้หญิงท่านนี้เกิดวันที่ 6 มกราคม ซึ่งเป็นวันเดียวเดือนเดียวกับหลวงปู่ หลวงปู่ได้หยิบกระดาษขึ้นมาอ่านพิจารณา จากนั้นท่านขยำกระดาษที่เขียนชื่อแม่ของโยมผู้หญิงคนนั้นแล้วปาออกไป แล้วเอ่ยว่า ไปกลับบ้าน ท่านเอ่ยเพียงเท่านั้น ผู้หญิงคนนี้จึงกราบลาหลวงปู่เพื่อกลับไปดูแม่ ซึ่งในตอนนั้น แม่ของผู้หญิงท่านนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ5 ชั่วโมง และแพทย์ได้ออกใบมรณบัตรเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงท่านนี้กว่าจะเดินทางไปถึงก็ใช้เวลาอีกเกือบ5 ชั่วโมง รวมแล้วแม่ของผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไปเกือบ10 ชั่วโมง เมื่อไปถึง มีปาฏิหาริย์อัศจรรย์เกิดขึ้น ปรากฏว่าแม่ของผู้หญิงท่านนี้ ในระหว่างที่หมอกำลังตรวจร่างกาย มีการขยับร่างกายเกิดขึ้น หมอจึงตกใจรีบตรวจชีพจรความดันต่างๆ ปรากฏว่า สัญญาณชีพกลับมาเป็นปกติทุกอย่าง ทางญาติญาติพากันดีใจจึงเข้าไปถามกับแม่ว่า แม่เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นจำอะไรได้บ้าง แม่จึงบอกว่ามีคนพาไปที่ไหนก็ไม่รู้กำลังเดินไปในความมืดเป็นเนินเป็นเขา พอเดินไปได้สักพัก ก็ไปเจอกับพระองค์หนึ่งยืนขวางทางแล้วท่านก็ไล่บอกว่าไปกลับบ้าน แม่ตกใจจึงตื่นขึ้น ทางญาติได้ถามว่าแม่รู้ไหมเป็นพระองค์ไหนพระที่ใด แม่ตอบว่าแม่ไม่รู้จักท่านไม่เคยเห็นท่านเลยท่านเป็นพระขาวๆตรงกลางหน้าผากมีรอย แล้วแม่จำได้ว่ามือข้างใดข้างหนึ่งของท่านไม่เท่ากัน เมื่อลูกสาวได้ยินแม่ตอบแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าหลวงปู่ลีท่านได้เมตตาไปตามแม่ของเธอกลับมานั่นเอง ยังมีเรื่องอภินิหารของท่านอีกมากมายตามที่ได้มีการบันทึกไว้ ส่วนหนึ่งของเหตุการณ์มหัศจรรย์ มาจากการพบเห็นของศิษยานุศิษย์ เรื่องแรก เรื่องฟ้าผ่าไม่ตาย นายณรงค์เล่าว่ามีสองสามีภรรยาเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งทั้งสองคน ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากทำธุระ ขณะที่ฝนกำลังตกพอดี เมื่อขี่มาถึงที่แห่งหนึ่งเกิดฟ้าผ่าลงมา ภรรยาของเขาได้นำถุงพลาสติกมาสวมหัวเอาไว้ และถูกสะเก็ดไฟกระเด็นมาโดนถุงจนเป็นรูพรุน เหมือนโดนสะเก็ดไฟจากเครื่องออกเหล็ก ทั้งสองสามีภรรยารู้สึกหน้ามืดหูอื้อ จนขี่รถสายไปสายมา จึงหยุดรถกลางถนน รถบัสที่ตามหลังมาจึงจอดและมีคนลงไปดู ปรากฏว่าสองสามีภรรยาไม่เป็นอะไรเลย โดยคนที่เป็นสามีได้บอกแก่นายณรงค์ว่าเขาคล้องเหรียญรุ่นเจริญสุขของหลวงปู่ลีตานังกโล เรื่องที่สองเรื่องของนายดาว หลวงปู่ลีได้ให้นายดาวเดินสายไฟและติดหลอดไฟ 4-5 จุดบนกุฏิไม้หลังหนึ่งเพิ่มเติม ซึ่งกุฏินี้ปัจจุบันได้รื้อถอนไปแล้วเนื่องจากปลวกกินจนผุ ซึ่งมีการเดินสายไฟไว้แต่เดิมบ้างแล้ว นายดาวเดินไปถอดสายไฟที่เชื่อมกับสายไฟแรงต่ำ เพื่อตัดไฟที่เข้าตัวกุฏิ แล้วนายดาวก็เดินสายไฟพร้อมกับต่อหลอดไฟ ในขณะที่ต่อสายไฟเข้ากับหลอดไฟนั้น นายดาวได้ทำการถอดปลอกฉนวนที่สายไฟออก แล้วใช้มือเปล่าจับบิดเกลียวพันด้วยเทปกาวฟันสายไฟ ทำอย่างนี้ทุกจุดที่ต่อเข้ากับหลอดไฟจนเสร็จ ขณะที่เดินสายไฟอยู่นั้นหลวงปู่จะยืนดูอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา เมื่อเสร็จ หลวงปู่บอกให้ไปลองตรวจดูว่าไฟฟ้าติดหรือยัง นายดาวจึงเดินออกไปเพื่อจะต่อไฟ แต่พอมองกลับมาที่กุฏิกลับพบว่าไฟฟ้าติดทุกหลอด โดยที่นายดาวยังไม่ได้ต่อไฟ นายดาวแปลกใจและตกใจ เพราะนั่นเท่ากับว่าตัวนายดาวเอง ต่อไฟด้วยมือเปล่าโดยที่มีไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลาแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย นี่เป็นเพราะบารมีของหลวงปู่แท้ๆ นี่เป็นเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่ลีที่ยกมาเล่าเพียงส่วนหนึ่ง ปัจจุบันหลวงปู่ลีตานังกโลเป็นพระมหาเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งวัดหัวตลุกวนารามตำบลสระแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ท่านมีอายุ 86 ปี พรรษา 52 ในปีพ.ศ. 2565